こんばんは Sexxuka Jung です。愛してます。お元気ですか？い痛い、あ、痛い、あ、僕痛いよ。เปิดตัวว่าวางอลังการมากค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Blackmail Women หักหลังผู้หญิงค่ะ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชายรู้จักผู้หญิงได้ลึก โอ้ย ลึก ลึก โอ้ก็
เดี๋ยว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 
โอ้ลึกมากขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งยังอยู่กับเรา
เป็นเป็นอะไรที่ลึกมาก
นั่นก็คือน้องนนนี่พิธีกรรับเชิญสุดเซ็ก่ซี่ค่ะ
สวัสดีคะ
ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
อุ้ย เอาเบอร์มาติดนี่ใช่เลยนะคะ ปกตินี่ยืนซอยไหน
อุ๊ยอยู่ใต้ต้นมะขามค่ะ
อ่ะ วันนี้
ค่ะ
นนนี่มีเรื่องหรือมีทริคอะไรจะมาฝากคุณผู้ชม
อ่าวันนี้นะคะก็เราจะพูดถึงประสบการณ์ครั้งแรก
ประสบการณ์ครั้งแรก
อื ม
โอ้โห เด็ดมันเลย เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีประสบการณ์ครั้งแรก
เด็ดแน่นอน
เออไม่ใช่อาจสิต้องมีประสบการณ์ครั้งแร่กนะ
ใช
ถึงแม้ว่าจะเคยลืมเลือนไปแล้วก็ตาม
อืม
แต่ก่อนจะเออ
นานมาก
แต่ก่อนจะมาพูดถึงประสบการณ์ครั้งแรกและทริคเคล็ดลับดีๆ
ค่ะ
วิธีการที่เวลาเรามีอะไรครั้งแรกจะทำยังไงเออ
อืม จะเตรียมพร้อมยังไงนะ
เออ
ใช่ไหม
ลืมไม่ได้ค่ะ เราต้องขอขอบคุณ
ค่ะขอบคุณสถานที่นะคะ The Harbor Market Asiatique ค่ะ
และนี่เลยผู้สนับสนุนหลักของเรานั่นก็คือฟาโซลานั่นเองค่ะ พูดถึงคุณพี่ฟาโซลาเราหน่อยอ่ะ
อ่าคุณพี่ฟาโซลาของเรานะคะก็เป็นอาหารเสริมนะคะสำหรับคุณผู้ชายที่มาจากสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ No Viagra ด้วยนะจ๊ะรับรองแข็งปึงปังแล้วก็อึดทนนานด้วย
อ่าส่วนสรรพคุณลึกๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกตอนืแต่ตอนนี้อดใจไม่ไหวเรามาพูดถึงเรื่องประสบการณ์ครั้งแรกเพราะอยากรู้มากว่าเธอเนี่ยช่ำชองขนาดนี้เธอเคยมีครั้งแรกหรือไม่
อ ม อุ๊ย
แล้วก็ <laughs> เธอจำครั้งสุดท้ายได้หรือไม่ ครั้งแรกรู้สึกยังไงเขาทำเอาเขาทำยังไงเขาทำเป็นไหม
ครั้งแรกรู้สึกไง อันนี้เหมือนเขาทำไม่เป็นเหมือนกันว่ะ
อืมแล้วตัวเองตัวเองเป็นหรือเปล่าล่ะ
เออ เหอก็ไม่เป็นอ่ะก็อ่อยๆไปซบไปอะไรเขา
หลุดไหมหลุดไหม
ก็หลุดหลุดบ้างคือแบบจูบไม่เป็น
หลุดบ่อยไหม อ
คือเขาก็จูบไม่เป็นเหมือนกันต่างคนต่างไม่เป็น
ม อ๋อจริงเหรอ
แล้วเราก็แบบเราเราไม่ได้มีแผนสองไงเรามีแผนหนึ่งคือขอให้ได้แบบไปแบบกระเซาะกระแซะเขา
อืม พอได้เลีย แล้วก็แตกเร็วไหมเพราะว่าคน
เออ ฮะเร็ว
ผู้ชายเนี่ยยิ่งยิ่งเด็กแบบที่กำลังแบบว่าวัยกลัดมันนี่แตกหนุ่มเนี่ยนะฮอร์โมนแล้วแบบเวลาเขาเจออะไรมาคนครั้งแรกอะยิ่งคนที่ไม่เคยเขาจะรู้สึกว่าเขาจะแตกเร็วยังไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีๆบางที
เออ เออ ใช่ใช่
ออกมาก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเป็นไหม
เออ ไม่ไม่อันนี้เสียบเข้าไปก่อนค่อยเป็น
เอ้ยเหรอ
ยังดียังได้ลิ้มรส
ตอนเสียบเป็นยังไงเจ็บไหม
เจ็บนะ
อุ้ยเหรอ
เออแต่แบบ
อุ๊ยยังไม่เคย
แกไม่เคยเหรอไม่เคยเหรอหรือว่าครั้งแรกแกก็ไม่เจ็บ
ตอนแรกจำไม่ได้
อย่าอย่ารู้ว่าครั้งแรกคือไม่เจ็บใช่ไหม
เออ
ไปข่มขืนใคร
<laughs> ไม่เจ็บเลยไม่รู้ว่าอุ้ยเป็นยังไงอ่ะต่อต่อแล้วยังไงต่อแล้วแล้วเอาต่อหรือหรือว่ามีการหยุดชะงักไหม
เจ็บเจ็บ ก็พอเราไปแบบกระซอกกระแสเขาเขาก็เหมือนเริ่มแบบอ๋อโอเคเข้าใจแล้วอะไรอย่างงี้คือโง่มาตั้งนานเอาเข้าใจแล้วนางก็เริ่มจัดบ้างนางก็แบบเออมันกระซอกกระแสมาแบบเออหอมเหิมอะไรอย่างงี้แต่นางจูบไม่เป็น
อืม อืม <laughs> เออ อืม
ก็ไม่เป็นไรอะคิดว่าน่าจะเอาเป็น
อืมก็ไม่เป็น
ก็เอาไม่เป็น
แล้วแล้วแล้วมีมีมีวิธีการแบบว่าเขาเรียกว่าป้องกันอะไรไหมหรือว่า
ป้องกันป้องกันป้องกัน
มีแบบว่าอุ๊ยฉันฉันซิงนี่หว่าฉันจะต้องเตรียมไอ้นี่ไปมีไหมหรือแบบหลับหูหลับตา
เออ เตรียมเตรียมเจลหล่อลื่นไปแล้วก็เตรียมถุงยางไว้ด้วย
มึงเตรียมขนาดนั้นกูว่ามึงไม่ซิงแล้วแหละ
ไม่ไม่เตรียมถุงยางไปเพราะเรารู้ตัวว่าเฮ้ยแบบเราอ่ะไม่น่ารอดจากการที่แบบผู้ชายตัวใหญ่คนนั้นจะมาทำอะไรเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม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 เตรียมไว้ก่อนแบบว่า
เออ เราเตรียมไว้ก่อน
ล้มไปทางไหนคือรองรับได้อะไรอย่างนี้เออ
ใช่ใช่คือแบบอะไรก็ปลอดภัยเพราะเราก็คือเราเด็กเราก็กลัวท้องกลัวไปหมดใช่ป่ะแต่เรารู้ว่าแบบพี่คนเนี้ยคือเขาก็เป็นแฟนเราแล้วอะแต่แค่ไม่มีอะไรกันแค่นั้นเอง
อืม อืมแล้วเขาเสร็จไหม
เขาเสร็จจีเออแต่ว่าแบบโคตรเร็วอะคือแบบ
อ๋อ แล้วเราเสร็จไหม
ไม่ไม่คือไม่ไม่ค่อยรู้ตัวด้วยซ้ำแต่รู้สึกแค่เจ็บเฉยๆ
อืมแล้วเลือดออกไหม
เออ ไม่รู้ไม่ได้ก้มไปดู
โอ้ <laughs> ยังไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ใครใครมันจะบ้าก้มไปดูเฮ้ยเลือดออกเปล่าไม่ได้ดู
แล้วหลังจากที่เขาเรียกว่าอะไรโดนแหวกม่านเรียบร้อยแล้วยังไงเดินได้ไหมอาการอาการ
เออ ก็เดินแบบว่าเสียศูนย์เล็กน้อย
อืมเดินเดินยังไงขอเดินให้ดูหน่อย
เดินแบบเพนกวินเล็กๆเออแบบว่าคือเราไม่เคยเนอะเราก็แบบมันแสบอ่ะ
<laughs> อย่างดีนะเดินได้เอ้ยนี่เดินไม่ได้นะเอาขาลากไป <laughs> ว่าจะไปไหนต้องแบบว่าอย่างนี้ไปเออเดินไม่ได้ค่ะใช้ไม่ได้
เอาขาลากไป เดี๋ยวอันนั้นเจออะไรนะอะไรเตาโม่นะ
อ่า
คกคก
คกมองเออเจอคกมองนี้อัมพาตยันตั้งแต่เอวยัน
เออคกมองโอ้โห เปิดตัวได้ดีมาก
อ่ะ
เป็นการเปิดตัวที่ดี
เออก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเอ่อ
อืมใช แต่หลังจากนั้นมาก็เรียนรู้กันไปแล้วก็แบบเหมือนก็เออเพิ่มเลเวลขึ้นเรื่อยๆ
เออ อืม
ก็เก่งขึ้นค่ะเขาไปถึงเขานะ
อ่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงนี่แหละมีครั้งแรกแล้วก็จะมีอุปสรรคบางคนเสร็จบ้างบางคนไม่เสร็จบ้างบางคนเจ็บปวดอย่างแรงบางคนติดเชื้อตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็มีคุณผู้ชมค่ะว่าติดเชื้อคืออาจจะแบบสกปรกมาหรือเปล่าหรือว่ามันมีเลือดด้วยเออบางคนท้องด้วยอุ้ยเยอะแยะเออเยอะแยะมีข้อผิดพลาดเยอะมี
ใช่ อืม โอ้ย เออใช่ใช่ บางคนท้องเลยนะ อืมเพราะไม่รู้จักไงคะไม่รู้จักการป้องกัน อืม
และว่าวันนี้นี่แหละเราจะมาเนี่ยแนะนำหรือว่ามีเคล็ดลับเนี่ยเบื้องต้นมาบอกคุณผู้ชมหรือว่าเด็กๆที่กำลังจะฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งนี่นะคะกินกัน
อืม อืม ใช่
ก็มีวิธี
อืม
ดูแลว่าดูจัดการตัวเองยังไงเตรียม่ตัวยังไง
ใช เตรียมพร้อมยังไงกับการออกรบสงครามโลกครั้งที่สามของเราว่าเราจะเริ่มยังไง
เออ อืมจะได้ไม่พลาดนะคะจะได้ไม่พลาดเหมือนพี่นนนี่
ใช่ พี่นนนี่ก็คือว่ามีแผนหนึ่งแต่แผนสองไม่มี แผ่นสองพี่ตายเลยค่ะ พี่ไปถึงพี่ทำอะไรไม่เป็นเลยค่ะ แต่พี่อ่อยสำเร็จนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังทริค
อืม
ที่ควรเตรียมตัวไว้รับมือกับประสบการณ์ครั้งแรกของเรา ซึ่งข้อแรกขอแนะนำไว้ก่อนเลยเออ
ตื่นเต้น ค่ะ
ขอแนะนำไว้ก่อนเลยว่า ลืมไม่ได้นั่นก็คือการเตรียมถุงยางนั่นเองค่ะ
เออ ใช
การใช้ถุงยางการสวมถุงยางทุกครั้งเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมาก
่
เพราะว่าครั้งแรกของผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยจะต้องมีเลือดแน่นอนเออเลือดมากเลือดน้อยอันนี้จะเป็นการป้องกันไม่ให้ติดเชื้อด้วย
อืม ใช่ อืม
ที่สำคัญไม่ท้องเพราะว่าผู้ชายครั้งแรกอาจจะไม่รู้จักการเอ่อเขาเรียกว่าควบคุมหรือการชะลอการหลั่งหรืออะไร
ใช่ อันตรายมาก ใช่ค่ะ จะมาแตกนอกเงี้ยทำไม่เป็นหรอก
เออคือยิ่งแบบว่าปุ๊บปั๊บเสียวเลยๆเขาแตกเลยเออ
อืม ใช
นั่นแห่ละ แล้วก็ผู้หญิงด้วยเอาเป็นว่าพยายามแล้วกันว่าให้เตรียมถุงยางไม่ต้องอายที่จะไปซื้อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆอายุ
อืม ใช่
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่ท้องกันเยอะมาก
ใช่คือมันเป็นปัญหาที่แบบว่าเรายังไม่พร้อมคือเราไม่ใช่คนที่จะเป็นแม่คนได้ในวัยนั้น
อืม ใช่แล้วค่ะสำคัญอาฝากไว้ด้วยข้อ่แรกเลยสำคัญ
อืม ใช คือไม่ต้องคือไม่ใช่บอกว่าให้รีบมีหรือว่าต้องมีตอนนั้นตอนนี้นะคะก็คือเรามาเตือนไว้ก่อนว่าถุงยางสำคัญ
อืม อืม แต่ถ้าเกิดว่ามันจะมีแล้วก็ถุงยางซะ
อืม ใช่ อุ้ยเป็นหลักการเนอะ
<laughs> ดูดี
<laughs> อ่ะข้อต่อไปเลยข้อต่อไปของดิฉัน
อ่ะต่อไปต่อไป
อันนี้ก็หลักการเหมือนกัน เขาบอกว่าอย่าคาดหวังอะไรเยอะ
อืม
เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยใครๆก็นะ ใครๆก็ไม่เป็นอ่ะเธออย่าคาดหวังว่าแบบเฮ้ยมันต้องเหมือนในหนัง
อย่าคาดหวัง
มันจะต้องแบบว่าโอ้โหใหญ่เป็นตอร์ปิโดแล้วก็แบบแทงอึสอัสอึสอัสโอ้โหลงลิ้นแบบเด็ดมากเลยแกเสียวซ่านเสร็จสามทีอะไรอย่างงี้
อืม อ๋อ อ๋อว่ามันจะต้องมีความสุข เออ
ใช่ อย่าไปหวังนะคะ ครั้งแรกเนี่ย
เพราะว่าเจ็บแน่นอน
ใช
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเจ็บแน่นอนถูกปะ
่ ใช่
เออ ใช่ เพราะว่าเราจะโยงไปข้อที่สามเลยอย่างที่บอกว่าอย่าคาดหวังใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ทำใจหายใจเข้าลึกๆ ตั้งสติดีๆนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จูงมือกันเข้าไป <laughs> เราจะได้
เดี๋ยว
เราได้ไม่ต้องทำอะไรกัน จริงๆแล้วให้หายใจเข้าลึกๆค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยอย่างที่บอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายครั้งแรกเนี่ยมันจะเจ็บแน่นอน
อืม
จะเจ็บมากเจ็บน้อยขึ้นอยู่กับจังหวะ
อืม
แล้วก็ความตั้งใจของเราค่อยๆทำแล้วก็
เออแล้วคุณเจ็บไหมคะครั้งแรก
เออ ก็อาเจ็บก็ได้นะ จะได้ไม่ผิดหวัง
<laughs> อ๋อจริงๆคุณคุณไม่ได้เออเดี๋ยวเผื่อเขาได้ฟังอยู่เขาแบบเฮ้ยแกไม่เจ็บเลยเหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวจะหาว่าแบบคุณ
<laughs> คนที่ฟังอยู่จะได้ไม่ผิดหวัง
Sexxuka Jung นี่แกร่งตั้งแต่เกิดไงไม่ใช่นะ
เอ้าเจ็บไม่เจ็บก็อย่างที่บอกไปว่าเดินไม่ได้เลย เออจะต้องได้
อ๋อ
คลานเหมือนท่าหมาเลยอะไรอย่างนี้นะ
<laughs> โอเค
อ่า อย่างที่บอกหายใจลึกๆสำหรับข้อที่สามค่ะ
อืมค่ะ
ข้อที่สี่ข้อที่สี่
ทริคข้อที่สี่นะคะก็คือว่าอย่าลืมการเล้าโลมค่ะเพราะว่าผู้ชายไม่เคยเนาะมาถึงปุ๊บโอ้โหโชว์ด้ามปุ๊บจะเสียบอย่างเดียวเลยเพราะว่าแบบ
อืม
อือหือไม่เคยเห็นจิมี่น่ารักน่ารักใช่ไหม
เออ อันนี้ก็อย่าลืมนะ
ใช่เล้าโลมบ้างอืม
เราลมกันก่อน สำหรับข้อที่ห้านี่ข้อนี้ก็ห้ามลืมเลยนะลืมนี่โอ้โห
อืม
เขาเรียกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นทั้งสองคนเลยนั่นก็คือน้ำนั่นเองค่ะ
อะไรคะ น้ำเปล่า
ฮะดื่มไม่ใช่
น้ำอะไรคะ
<laughs> น้ำนี่แหละค่ะ
ไม่ดิ ดิฉันซื่อ คุณบอกดิฉันสิ
เออ นี่แหละ น้ำคล่ำน้ำคล่ำ
น้ำหอน้ำหอ
<laughs> นั่นก็คือ
น้ำน้ำมันหอยนั่นเอง
เออ ของผู้หญิงที่สำคัญเลยของผู้หญิง
อืม
เพราะว่า
อ่า
ก่อนที่จะมีอะไรกันเนี่ยนะคะ เราจะต้องช่วยทำให้แฟน ทำให้ผู้หญิงของเราเนี่ย มีน้ำหล่อลื่นออกมาก่อน
อ๋อ
หรือถ้าเขาไม่มีเนี่ย เราก็ต้องมีวิธีช่วยอย่างอื่น อย่างเตรียมสารหล่อลื่นเออเตรียมเจลหล่อลื่นหรือว่า
อืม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  น้ำมันคงน้ำมันเครื่องต้องมีให้พร้อม
เออได้หมด อะไรอย่างนี้ หรือจะเป็นการ <coughs> ถมน้ำลาย แปรงฟันให้สะอาดก่อนนะ อะไรเงี้ย
อ๋อทุย
ก็คือผู้ชายต้องเช็ค <laughs> ต้องเช็คสภาพนะ เช็คสภาพว่า เออมีน้ำมงน้ำมัน
เออ
มีอันนี้ไหมอะไรอย่างนี้
เออมัน มันเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเกิดว่าไม่มีเราก็จัดการเล้าลมเขาให้เขามีน้ำหล่อลื่นซะนะคะ
เออ
เพราะว่า
แนะนำให้แหวกดูก่อน
อ่า แหวกดูก่อนนะไม่มา เราก็แซะกระแซะดูอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ไปขุด
กระทุ้งกระทุ้งดู
ไม่ได้ไปขุดน้ำบาดาล เอาไปว่าทำให้มีสารมีน้ำหล่อลื่นก่อนนะคะ
อืม
เพื่อจะได้ไม่เสียดสีแล้วก็เจ็บเป็นแผล แล้วก็จะทำให้เราแฮปปี้นั่นเองค่ะในข้อนี้
อืมและอีกหนึ่งข้อนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเรา ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเราเนี่ยนะคะ
อืม
เจ็บปวดรวดร้าวเลยต้องบอกเขาแบบโอ๊ยที่รักเจ็บอะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ แต่ส่วนใหญ่มันก็บอกนะ
เออ
แต่ผู้ชายฟังไหม ไม่ฟัง
ไม่ฟังแบบ
<laughs> พึ่ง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 อย่างเดียว
เบาๆค่ะเบาๆค่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผู้ชายไม่ฟังไม่เป็นไรเราก็ใช้แบบสายตาเราอ้อนวอนไปโอ๊ยพอแล้วพอแล้วค่ะอะไรอย่างงี้อ้อนวอนไปร้องขอชีวิต
เอาจริงๆ ครั้งแรกนี่ ดิฉันเชื่อว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีถีบออกนะคะ จริงๆ
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
คือมันชอบอยู่ล่ะ มันก็พร้อม คือพร้อมคือน้องยอม
เออ
แต่ด้วยสัญชาตญาณความเจ็บแบบมันถีบออก
เออใช่ไหม
ไอ้นั่นก็บืนใส่ บืนใส่
ไม่แต่แต่ของดิฉันที่ฉันเข้าไปนะฉันเข้าไปนะ
จริงเหรอ อีนี่สู้ว่ะ
ใช่
โอ้
<laughs> อึดอึด
นี่มีถีบออกค่ะ ต้องมานั่งคุยกันอยู่ อยู่นานเหมือนกันเลยนะ
เนาะ ปรับความเข้าใจกันใช่ไหม
กว่าจะสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีค่ะ
เออใช่เจ็บไม่เจ็บต้องบอกเขานะคะหรือถ้าเสียวหรือถ้าแบบ
เออ อืม
แบบอะไรยังไงต้องบอกค่ะเพราะว่าเราเป็นเออใช
มีการพูดคุย ตรงนั้นเจ็บ่มาก ตรงนี้โอเคพอได้พอทน ตรงนั้นเออเสียวหน่อยรู้สึกดี
อืม ตรงนั้นแสบอะไรอย่างงี้ต้องบอกอืม
เออ ก็ดีนะ และสุดท้ายนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเรา ฟาโซลานั่นเองค่ะ ขาดไม่ได้ขอพูดถึง เอ่อ ความดีของเขาหน่อยความดีความชอบ
อ่า
แล้วก็เขามีคุณสมบัติที่ดียังไง เออ ก่อนจะลาคุณผู้ชมไป
ค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับตัวนี้นะคะฟาโซลาของเรานะคะเป็นอาหารเสริมสำหรับคุณผู้ชายค่ะตัวนี้นะคะสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่มีไวอาก้าด้วยรับรองว่าไม่ปวดหัวแล้วก็ไม่มีอาการแบบหื่นกระหายแบบน่ากลัวน่ากลัวคุณ
คือมันไม่เหมือนไวอาก้าเออคนที่กินไวอาก้าไปก็จะคึกแบบบางที
จะเอาออกเอาออกอะไรอย่างเงี้ย อืม น่ากลัว
บางทีคึกเฉยๆคึกเฉยๆแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้มีความสุขสุดๆเลย
ใช่ ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น
เอออะไรอย่างนั้น
อืม
แล้วก็ทำให้เสียสุขภาพด้วยเสี่ย่งที่จะแบบว่าเส้นเลือดฝอยแตกค่ะ
ค่ะ ใช ปวดหัวด้วยนะ อืม อันตรายมากๆ แต่ถ้า
ไม่ดีไม่ดี
ได้ลองทานฟาโซราของเรานะคะ รับรองว่า feel ดีอะคุณแบบ
อืม
ตึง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  เห็นนมปุ๊บ อะอะอะของมาอะไรอย่างงี้เออ
อ่า เออมาแต่ควบคุมอารมณ์ได
ควบ้คุมได้แล้วก็ไม่ได้แบบน่ากลัวหื่นกระหายแบบฉันจะไป อือหือให้ได
สามารถเบิ้ลได้หลายรอบ
้ ใช่
ซึ่งเวลาเบิ้ลก็ไม่เหนื่อยด้วยนะคะและที่สำคัญสำคัญรับประทานได้ทุกวัยค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องรอให้ถึงอายุแก่แล้ว สี่สิบ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศแล้ว เราสามารถรับประทานได้เลย คนที่ฟังอยู่เนี่ย
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่ากำลังฮิตเลย
ใช
เด็กๆวัยรุ่น
่
ไม่ ไม่ใช่เด็กๆ คือวัยรุ่นหนุ่มสาว
เออ
เออ หนุ่มๆเนี่ยแหละ
วัยกลัดมันเนี่ยต้องรอ <laughs> วัยกลัดมันอย่างพวกเราเนี่ย
<laughs> เขาเอาไปเอาไปรับประทานเพื่อบำรุงสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานหนัก
ใช่
หรือว่าคนที่ดูแลสุขภาพตัวเอง
อืม
นักกีฬา คนที่ออกกำลังกายคือสามารถรับประทานได้
ใช่
และ
อืม
รวมไปถึงคนที่ป่วย คนที่ป่วยเป็นเป็นโรคต่างๆ
ใช่ค่ะ
ที่มีการทานอาหาร เอ่อ ที่มีการทานยารักษาโรคของคุณอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
คุณก็สามารถทานฟาโซลาควบคู่ไปได้ค่ะ เพราะว่าไม่มีอันตรายต่อสุขภาพ และเพราะว่าที่ อ่า ฟาโซลาของเราเป็นสมุนไพร
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งเราอยากจะเน้นว่าสมุนไพรหลักของเรานั่นก็คือมีตัวอะไรบ้างเอ่ย
อืม ของเรานะคะมีสารสกัดเยอะมากๆค่ะ แต่มี สอง ตัวหลักนะคะ ก็คือตังถังเช่าค่ะตัวนี้นะคะ จะช่วยขยายหลอดเลือด พูดง่ายๆเลยก็คือว่าทำให้เส้นเลือดของคุณนะคะโดยเฉพาะ
อืม
ตรงนั้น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 
ตังถังเช่า
เป็นแบบว่าเป็นเส้นเลือดขึ้นมาแล้วแข็งแล้วแบบมันก็ถ้ามันแข็งมันก็คือใหญ่ขึ้นถูกปะแล้วแบบรับรองว่าถ้าสาวๆเห็นนะ
แข็งเออ อืม
ทั้งแข็งทั้งแบบเป็นเส้นเลือดปูดโปนนะ
แข็งใหญ่แน่นอน
อุ้ย
<laughs> ตีเลย
อยากจะแบบ
<laughs> เห็นเส้นเลือดดำเลยนะ
เออเห็นแล้วแบบอยากจะ อ่าแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งส่วนผสมนะคะ ก็คือแมกโนเลียจีนตัวนี้นะคะก็คือว่าช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศทำให้อึดขึ้นก็คือพูดง่ายๆเลย
ค่ะ อืมอันนี้ก็ดี
อยู่ได้นานขึ้นอ่ะ
อืม
เออ ส่วนผสมสองหลักนี้แบบสำคัญมาก
คนที่เอ่อคนที่คิดว่าตัวเองอึดอยู่แล้ว ก็อย่าไปประมาท
อืม
บางทีบางวันคุณเหนื่อย
ใช่
คุณเพลีย หรือคุณไม่มีอารมณ์ คือคนเรามันจะต้องมีช่วงที่
ช่วงพีกอะเนาะ
เอ่อ ที่ไม่บอนบ้างแหละคุณก็บางทีถ้าคุณรับประทานอันนี้
อ๋อ
คุณอาจจะได้ทุกเวลา
ถูกต้องคุณขอมาเราจัดให้แบบเป็นดีเจเลยเป็นเจดีเลย
อะไรอย่างนี้นะคะ เออนั่นเอง อ่า วิธีการรับประทานนนนี่
ค่ะ ทานได้ทุกวันนะ
จริงๆแล้วทานได้ทุกวัน ยิ่งคนที่เพิ่งลองรับประทานครั้งแรกแนะนำว่าให้รับประทานทุกวันไปก่อนสักหนึ่งเดือนสองเดือนนะคะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราอาจจะเบรกก็ได้ สามวันครั้งหรือว่าอาทิตย์หนึ่งครั้ง
ใช่
แต่อย่าทิ้งไว้นานค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดี ไม่ใช่บอกว่าพอเลิกทานไปแล้ว เอ่อ สมรรถภาพจะเสื่อม หรือว่าจะถดถอยร่างกายจะย่ำแย่ลง
อื ม เออเออเออ
ไม่ค่ะไม่ คือละ สุขภาพร่างกายของเราก็จะยังคงที่แหละ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ความกระชุ่มกระชวยเต็มที่เหมือนแบบเวลาที่เรารับประทานอาหารอะไรอย่างนี้
กระชุ่มกระชวยอ่า
เออ รับประทานอาหารเสริมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อืมหรือว่าจะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือว่าเพื่อออกรบโดยเฉพาะ สามสิบ นาทีก่อนออกรบนะคะคือถ้าคุณมีแววๆว่าเฮ้ย
อืม
เฮ้ย เราต้องได้แน่ๆเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออเตรียม
คุณคิดไว้เลย สามสิบ นาที คุณแบบเหมือนจะได้เมื่อไหร่ คุณก็เริ่มแบบหยิบยาจากกระเป๋ามาปุ๊บ ยัดใส่ปากกินน้ำตามปุ๊บสามสิบ
เออ
นาทีรับรองยาวค่ะ
ใช่แล้ว จริงๆแล้วนี่นะอยากจะทำให้แบบเป็นปัจจัยหลักปกติเราพกถุงยางใช่ไหมแนะนำให้พกถุงยางแนะนำให้พกเจลหล่อลื่นอันนี้แนะนำให้พกปลาโซลาค่ะ
อืม ใช่ อืม เออ ใช่
แนะนำพกไปทุกที่เลยเราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นนะคะ
อืม ใช่ แล้วพกแล้วแบบดูแบบเท่ด้วยนะ เพราะว่าแบบแพ็กเกจสวยด้วย
กล่องเท่กล่องเท่ turn me on turn me on
แล้วถ้า เออ แล้วมองแวบๆ เฮ้ยนึกว่าหมากฝรั่งเท่ๆไปเออ
ค่ะ อ่าก็ฝากไว้ด้วยและที่สำคัญอย่างที่บอกนะคะว่ารับประทานก่อนออกรบสามสิบนาทีบางคนเขาอาจจะแค่สิบห้าหรือยี่สิบนาทีบางคนอาจจะสี่สิบนาทีมันขึ้นอยู่กับอ่าร่างกายของเราว่าดูดซึมได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าเร็วหรือช้าแค่ไหนนั่นเองค่ะ
ใช่ อืม ใช่ค่ะ เออ ใช่ค่ะ หรือว่าเรารู้ตัวเมื่อไหร่เราก็กินเมื่อนั้นว่าเราจะต้องออกรบแล้วเออ
เออ นะ อ่ะราคาก็อยู่ที่
เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ค่ากล่องนะแต่ว่าคุณอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านั้นถ้าเกิดว่าซื้อมากหรือติดตามเราที่
ติ๊บ อืม
Subscribe ด้านล่างนี้ค่ะจะมีเอามาแจกเยอะแยะแล้วก็บ่อยๆแล้วก็จะได้โปรโมชั่นในราคาพิเศษด้วยนะคะติดตามที่เว็บไซต์สั่งซื้อกันได้ที่ด้านล่างนี้นะคะตุ้งอยตุ้งอยด้านล่างนี้นะคะกดกดจิ้มจิ้มอ่าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนนนี่มากเลยที่ช่วยมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็บอก
อ่า ค่ะ
เคล็ดลับดีๆกับคุณผู้ชมนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามเทปต่อไปเราจะเอาเรื่องอะไรมาบอกเล่ามาแนะนำให้คุณผู้ชมฟังก็ต้องติดตามกันให้ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนนนี่ฝากอะไรถึงแฟนๆ
อืม ค่ะ ก็ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะคะ C H A N I D A P A นะคะ แค่พิมพ์ประโยคนี้นะคะ แค่ชื่อ แค่ชื่อเขาพอนะคะ ขึ้นเป็นแบบสาวผมแดง อ่า
อืม
อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะคะ
เอ
จุ๊บจุ๊บ
อติดตามไปเดี๋ยวมีมีนี่ฟาโซลาแจกแน่นอนนะคะ
อ่า ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ